สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมไผ่ชาญวิทย์นะครับวันนี้ EVELIGHTING ของเราจะมารีวิวครับสินค้าโคม Floodlight LED รุ่น Dawn กันนะครับมาดูว่าฟังก์ชันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อแกะกล่องออกมาแล้วเราจะเห็นอะไรบ้างมาดูกันครับตอนนี้นะครับที่เรียงอยู่ข้างหน้าผมนะครับก็จะมีตั้งแต่10 วัตต์ 40 วัตต์ 60 วัตต์และ 100 วัตต์นะครับเราจะเห็นได้ว่าเลือกใช้งานได้เลย 4 รูปแบบนี้นะครับเมื่อแกะกล่องออกมานะครับเราจะเห็นตัวของโคมไฟก่อนแล้วก็จะมีอุปกรณ์ครับเป็นรีโมทคอนโทรลนะครับและแผงโซลาร์เซลล์ LED แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับมันสามารถแยกได้นะเขาให้สายยาวมา 5 เมตรนะครับเขาจะมาพร้อมกับขาด้วยนะก็เอาขามาติดตั้งแล้วก็เอาไปล็อกก่อนนะครับคือจริงๆแล้วไอ้ขาตัวนี้เราต้องเอาไปล็อกกับหลังคาหรือว่าล็อกกับต้นไม้หรือว่าล็อกกับอะไรก่อนก็ได้นะครับยึดเข้าไปก่อนแล้วก็ใส่แผงเข้าไปนะครับก็จะมีอุปกรณ์ตัวนี้ให้เป็นน็อตให้เรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ก็มีเพียงเท่านี้ฮะ แล้วก็สามารถติดตั้งและใช้งานได้เลยเรามาดูการใช้งานกันดีกว่านะครับว่าโคม Floodlight LED ของเราใช้งานยังไงบ้างนะครับ เจ้ารีโมทตัวนี้พิเศษมากเลยครับเวลาเรากดเปิดนะครับ on ปุ๊บเห็นไหมครับมันจะสว่างพร้อมกันเพราะฉะนั้นมันจะมีช่องสัญญาณออกมาเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนเดี๋ยวปิดตัวอื่นก่อนนะฮะเดี๋ยวจะตาลายกันนะครับต้องปิดไปให้หมดเลยนะจ๊ะ โอเคเรามาดูตัวนี้ test ตัว 60 วัตต์ให้ดูกันนะครับกับฟังก์ชันรีโมทนะครับมันจะมีปุ่ม on ปุ่ม off นะครับปุ่ม auto ก็คือให้เขาสว่างเองนะครับเปิดปิดเองอัตโนมัติกลางวันดับกลางคืนติดนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเวลาครับตั้งเวลาไว้3ชั่วโมง5ชั่วโมงและ8ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะมี2ปุ่มข้างล่างก็คือเพิ่มลดความสว่างของโคมนั่นเองนะฮะมาเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับเวลาที่เรากดลดความสว่างนะครับมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ5ระดับนะครับแล้วก็เพิ่มก็ได้5ระดับเช่นกันนะครับแล้วก็ปุ่มต่างๆก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้ต้องแจ้งไว้อย่างนี้ครับว่าการตั้งเวลาก็คือ3ชั่วโมงเวลามาฟ้ามืดปุ๊บเขาก็จะติด3ชั่วโมงแล้วก็ดับนะครับ5ชั่วโมงก็ติด5ชั่วโมงแล้วดับ8ชั่วโมงก็ติด8ชั่วโมงแล้วดับนะครับอยู่ที่เราเลือกใช้งานเองนั่นเองนะครับเอาละครับเรามาดูกันนะครับว่าโคม Floodlight LED ของเรามีจุดสังเกตที่จะเห็นได้ชัดเจนนะครับนั่นก็คือจุดตัวนี้ครับสีฟ้าเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนนะเดี๋ยวจะมองไม่เห็นกันนะครับจะมีจุดสีฟ้านะครับแสดงสถานะของแบตเตอรี่นะครับผมว่าตอนนี้เขาชาร์จแบตเตอรี่ไปถึงไหนแล้วแล้วใช้พลังงานไปเท่าไหร่แล้วนะครับผมมันก็จะกระพริบแบบนี้นะครับผมอย่างตัว60 วัตต์ตัวนี้ก็จะมีอยู่4ปุ่มนะครับและเห็นข้างๆตรงนี้สีดำๆตัวนี้ก็คือตัวเซ็นเซอร์นั่นเองนะครับเพื่อรับสัญญาณของรีโมทนะครับทำให้รับสัญญาณของรีโมทได้ง่ายขึ้นและก็กดได้ไกลยิ่งขึ้นนั่นเองจุดสังเกตนะครับผมของสินค้าที่แตกต่างกันนั่นก็คือตัวของ10 วัตต์และ40 วัตต์นะครับเขาจะมีจุดให้นะครับ1จุดเพื่อแสดงสถานะของแบตเตอรี่นะครับผมเพราะว่าตัวเขาเล็กนิดนึงนะฮะก็จะมี สถานะแค่ 1 จุดเท่านั้นนะครับโอเคนะครับลูกค้าก็สามารถเลือกใช้งานได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่องในสวนส่องหน้าบ้านหรือว่าจะเอาส่องในบ้านก็ได้นะในโรงจอดรถก็ได้เพราะว่าแผงตัวนี้เขาแยกมาให้แล้วนะครับผมยาว5 เมตรเลยนะเอาแผงไปติดบนหลังคาแล้วก็เอาตัวโคมไว้ข้างในบ้านได้เลยนะครับตอนนี้ก็สามารถเลือกซื้อได้แล้วนะครับสินค้าของ EVELIGHTING เรานะครับโคม Floodlight LED รุ่น Dawn ได้ทุกที่ทั่วประเทศเลยนะครับตัวแทนจำหน่ายของเราก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้วันนี้ไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีสินค้าตัวไหนมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมรอดูกันด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกด Subscribe ที่ YouTube Channel ของ EVELIGHTING ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ